อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลา nidcha อย่ากดข้ามโฆษณา สามสิบ วินาทีนะคะ
ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าจะหนีไปไหน อืม เมื่อกี้มีความเคลื่อนไหว หรือว่าจะมีนักฆ่าไม่ได้ ข้าต้องไปดูซะหน่อย เสี่ยวจินยุ่น ท่านมองอะไรอยู่ เวลาแบบนี้ตั้งใจหน่อยไม่ได้หรือไง ท่านอยากจะขอลูกสาวอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ แล้วก็ อย่าเอาจะจับก้นข้าได้ไหมมันจะกระจีเลย เออข้าไม่ได้จับนะ ยังไม่เลิกอีก จะจับให้คาหนังคาเขาเลยคอยดู อย่ามาโกหกนะ ก็เห็นเห็นอยู่อะ อืม เออ เอ๊ะมือของเสี่ยวจินยุ่นอยู่นั่นแล้วนี่คืออะไร อ้าออกไปนะไฟ ข้าก็แค่อยากจะหอมก้นอันสวยงามของท่านเท่านั้นเอง ฮันจะเป็นยังไงบ้าง ถูกกัดตรงไหนหรือเปล่า หรือว่า นี่คือปีศาจที่นักฆ่าปล่อยมา ไม่ได้ ต้องพาฮั่นออกไปหาหมอด่วนเลย เปล่าเปล่านะ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันตัวอะไรเหรอ มันแรงจิ้งจกอย่าบอกนะว่าเป็นกิ้งก่า ว้าใครทำร้ายลูกข้า อย่าจระเข้ทำไมถึงมามีจระเข้อยู่ที่นี่ได้กันล่ะเนี่ย ฮั่นถอยไป เฮ้อ อย่าหนีนะ สองคนนั้น ควันยาสลบทำอะไรไม่ได้เลยหรือไง โชคดีที่หนีออกมาได้ ต้องสลัดพวกนั้นให้ได้โดยเร็ว อย่า คนคนนั้นคือใครกัน คนเฝ้าประตูบ่อเมฆาเหรอ มีนักฆ่าจริงๆด้วย ฮั่นระวังตัว คนคนนั้นแต่งตัวแบบชาวต้าฉี ต้องเป็นคนของฝ่าบาทแน่ๆ เจ้าเป็นใคร เจ้าจินยุนลินฮั่น มาได้จังหวะพอดีเลย ข้าจะได้ไม่ต้องเสียแรง อย่าพามาก ดูนี่ซะ เมื่อกี้เจ้าเหยียบหางข้าขอโทษหรือยังเฮ้ยสัตว์ประหลาด เออน้อง น้องมีนักฆ่า มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เออ เจ้างาน้อยของข้าทำไมถึงไปอยู่ที่นี่ได้ล่ะเนี่ย ว่านสีหยาง เจ้าบอกว่าตัวที่มาขัดขวางข้ากับหลินฮั่นคือสัตว์ประหลาดของเจ้างั้นเหรอ?
เรื่องนี้จะโทษข้าไม่ได้นะ นี่คือสัตว์ประหลาดที่จวนซือเหยียนให้ข้าเป็นของขวัญ รู้สึกว่าจะชื่อจระเข้หนีหลัว แต่น้องหกกลัวว่าสัตว์พวกนี้จะทำร้ายคนจึงไม่ให้ข้าเลี้ยงไว้ในวัง ข้าจึงต้องสร้างสวนสัตว์ไว้ในป่าลึก และเลี้ยงพวกมันไว้ในบึง ข้าขอสาบานว่าข้าล้อมรั้วไว้ดีแล้วจริงๆ และยังเพิ่มกำลังคนเฝ้าไปอีก แต่ไม่รู้ว่าทำไมมันมาอยู่ที่นี่ได้อะเด็กน้อยขี้เล่นก็เลยวิ่งออกมาข้างนอกนะครับ ดูท่าทางลิงพวกนั้นก็หนีออกมาจากสวนสัตว์ของพี่สาม ห้ามมีครั้งหน้าอีก รีบไปดูสวนสัตว์ของเจ้าเถอะ สัตว์ร้ายหนีออกมาเช่นนี้ เกรงว่าจะไปทำร้ายคนอื่น จะแล้วจะทำยังไง ขอบคุณน้องมากๆเลย
ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่สองร้อยสี่สิบแปดในท่านนักฆ่าคนนี้ตายแล้วขอรับ
ฮึมติดกับเล่าสี่ต่อหนึ่งข้าสู้ไม่ไหวหรอกตอนนี้ต้องกั้นหายใจแกล้งตายไปก่อนเท่านั้น พวกเขาคงไม่ทำอะไรกับคนตายหรอกมั้ง ข้าเขาคิดบัญชีกับเจ้าโม่หลานที่บังอาจเหยียบแขนข้าทีหลัง กล้ามาลอบสังหารนายท่านงั้นเหรอข้าจะตัดชีวิตเจ้าเลยละกัน บุ่ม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 จะฆ่านายท่านใช่ไหมอุ้ยเสี่ยวหลานรุนแรงจังเลย กระทืบให้ตายเลย อย่าดูนะอย่าดูเสียชาติเกิด
เขาเป็นใครอ่ะ ทำไมต้องฆ่าเสี่ยวจินยุ่นด้วยนะ ทำไมถึงเป็นเจ้าเล่าหลิวกงกง
แย่แล้ว คนคนนี้หน้าตาคุ้นๆเขาเป็นใครเหรอ น้องสาว
คู่อรินะ
ในวังมีสายลับนอกจากนี้ มียอดฝีมือให้เรียกใช้ได้อีกมากมาย แต่ทำไมฝ่าบาทถึงส่งหลิวชิงเฟิงมาสังหารด้วยไม่เข้าใจเลย ฮั่นไม่รู้เรื่องของข้า ถ้าเกิดสอบสวนกับข้า หลิวชิงเฟิงจะต้องคายเรื่องทั้งหมดออกมาแน่ ข้าจะดึงนางมาพัวพันในความแค้นของราชวงศ์ไม่ได้ ฮั่นวันนี้เจ้าคงเหนื่อยมากแล้วใช่ไหม พวกเรากลับไปกันก่อนเถอะนะ ค่อยมาสืบสวนเรื่องหลิวชิงเฟิงพรุ่งนี้ก็ได้
งั้นก็ได้ ทำไมรู้สึกว่าเสี่ยวจินยุ่นมีอาการแปลกๆ และทำไมหลิวชิงเฟิงถึงต้องมาสังหารเสี่ยวจินยุ่นของซีซั่วด้วยนะ อย่าบอกนะว่าเขามีเรื่องปิดบังข้าอยู่นะ
โฮโฮโฮเหนื่อยอะไรกันหรือ นี่นะ
เสี่ยวหลาน ห้ามเจ้าอุ้มผู้ชายคนอื่นนะ งั้น เจ้าก็แบกหมูตอนตัวนี้ไปเองแล้วกัน จวนราชครู นายท่าน ข้างในศพคนตาย เกิดเหตุไม่คาดคิดระหว่างทาง แม้ว่า องค์หญิงจะตกใจเรื่องจระเข้ แต่ดูเหมือน จะไม่ได้แท้งลูก ว่าไงนะ ล้มเหลวเหรอ ไม่ดีเรื่อง เดิมทีข้าคิดว่าจะปล่อยจระเข้ขององค์ชายสาม แกล้งให้องค์หญิงตกใจจนแท้งลูก โอกาสดีขนาดนี้ เสียเปล่าได้ยังไงกัน นายท่านใจเย็นๆก่อนนะขอรับ แม้ว่าภารกิจนี้จะไม่สำเร็จแต่ข้าน้อยมีข่าวใหม่ขอรับ ฮึ ว่ามา ข้าน้อยสงสัยว่าองค์หญิงไม่ได้ตั้งครรภ์ขอรับ วันนี้ติดตามองค์หญิงและองค์ชายอันติ้งหนึ่งวันเต็มๆ องค์หญิงกระโดดโลดเต้นเต็มที่ไม่มีท่าทีว่าจะเหมือนคนตั้งครรภ์เลยขอรับ ว่าไงนะเจ้าเด็กนั่นแกล้งท้องงั้นเหรอ ประมาทเกินไปแล้ว ไม่นึกว่านางจะกล้าเอาเรื่องราชโอรสมาล้อเล่น ไม่ได้ข้าต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ดี ถ้านางแกล้งท้องจริงๆแล้วก็ สามารถยกเลิกสิทธิ์การสืบทอดของนางได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกัน ถ้าเกิดว่านางท้องจริงๆ ข้าก็มีวิธีที่จะทำให้นางไม่ได้สืบทอดบัลลังก์ต่อเหมือนกัน เพราะยังไงข้าก็ยังมีอาวุธลับอีกอย่าง ท่านแม่ เหรียญช่วงนี้เจ้าไปฝึกถึงไหนล่ะ ลูกชายราชครู เหลียนโจว ข้าจะเล่นให้ท่านฟังนะ ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่สองร้อยสี่สิบเก้า ที่พักทูต ฮอน ข้าขอโทษที่ปิดบังเจ้า เรื่องบางเรื่อง ข้าก็ไม่หวังให้เจ้าเข้าใจข้า แต่ขอแค่เจ้าปลอดภัยข้าก็มีความสุขแล้ว เสี่ยวจินยุ่นท่านมีเรื่องปิดบังข้าจริงๆด้วย นายท่านเตรียมพร้อมแล้วขอรับ ให้เขาพูด ข้ารู้สึกผะอืดผะอม ทนเอาไว้
ให้เขาอ้วกไปก่อนแล้วกัน ทำไมฝ่าบาทต้องส่งเจ้าซื่อบื้อนี่มาด้วยนะ พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ชายาบางคนที่แอบตาม เพราะไม่วางใจ หลิวชิงเฟิง มีใครมากับเจ้าหรือเปล่า แล้วพวกเขาซ่อนตัวที่ไหนกัน รู้หรือเปล่าว่าฝ่าบาทส่งนักฆ่ามาทั้งหมดกี่ชุด แล้วพวกนั้นเป็นใครบ้าง ถ้าสารภาพตามตรง องค์ชายจะไว้ชีวิตเจ้า องค์ชายอันติ้ง คนในละคุณ ข้ารู้ว่าเจ้าวางแผนก่อกบฏ ข้าไม่บอกอะไรกับเจ้าทั้งนั้น เสี่ยวจินยุ่นคิดจะก่อกบฏงั้นเหรอ หลิวชิงเฟิง เจ้าคิดว่าฝ่าบาทจะเชื่อใจเจ้าถึงให้เจ้ามารอบสังหารข้าใช่ไหม ความสามารถแค่นั้นของเจ้า มีแต่จะมาตายเท่านั้นแหละ เจ้าหมายความว่าอย่างไงกัน เจ้าเคยจัดการเรื่องสกปรกให้ฝ่าบาทมาเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ฝ่าบาทก็แค่หาทางกำจัดเจ้าทิ้งเท่านั้น เหลวไหลนะ ใช่หรือเปล่าเจ้าคงรู้ดี ถ้าไม่ใช่ทำไมคนของข้าถึงได้รับคำสั่งจากสายลับว่าหลิวชิงเฟิงหนีโทษอาชญากรรม ลบร่องรอยทั้งหมด ขอให้ฆ่าเขาทิ้งไม่มียกเว้น จากนั้นราชสำนักก็แต่งตั้งอัยการศาลต้าหลี่แทนที่เจ้า ราวกับว่าไม่เคยมีคนชื่อหลิวชิงเฟิงมาก่อนเลยนะ ว่ายังไงนะฝ่าบาท <laughs> ทำไมถึง คนของเสี่ยวจินยุนรู้แม้กระทั่งคำสั่งลับของฝ่าบาท ดูท่าอำนาจของเสี่ยวจินยุนแทรกซึมเข้าไปถึงจุดศูนย์กลางของอำนาจฮ่องเต้แล้ว เขาควบคุมทุกอย่างไว้ในมือหมดแล้ว ข้างนอกมีคน บังอาจนัก ใครแอบฟัง ใครอยู่ตรงนั้นกัน จิ๊จีอ๋อ เป็นแค่หนูที่มาแอบขโมยของกินเท่านั้นขอรับ ผมเส้นนั้น ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเป็นของใคร โอ๊ย ตกใจหมดเลยเกือบถูกจับได้แล้ว เสี่ยวจินยุนคิดจะก่อกบฏงั้นเหรอ นางเอกแอบซุ่มดูนะคะ แต่พระเอกก็จับได้นะคะ พระเอกจะทำยังไงกับนางเอกก็ต้องรอติดตามนะคะ ส่วนลูกของตัวร้ายในเมืองซีซัว ก็คือหล่อมากนะคะ แอบหน้าตาคล้ายหลิวชิงเฟิงเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า เขาตั้งใจให้หน้าตาคล้ายหลิวชิงเฟิงหรือ ว่าเขาแค่วาดเฉยๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพี่สาวของหลิวชิงเฟิงอ่ะกับตัวร้ายของที่ซีซัวก็คือหน้าตาเหมือนกันนะคะ ยกเว้นไฝนะคะ ก็เลยแบบ คิดอยู่ว่า เขาตั้งใจให้หน้าเหมือนกันหรือ ว่า อันนี้คือแค่วาดเป็นตัวละครใหม่เฉยๆ ใช่ไหม